สบายดี สวัสดีพี่น้องทางช่องดัมมี่น้อยตามฮอยบราห์มันครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเรื่องมาเว้ามาแชร์กับพี่น้องอีกแล้ว เป็นเคสที่เพิ่งเคยเจอนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าพี่น้องเกิดกับพี่น้องคอกใดฟาร์มใดหรือเปล่า แต่ว่าเรานี่เพิ่งจะพ้อเป็นเทื่อแรกนะครับ ถ้าเราบ่สังเกตดีดีแล้วก็บ่ได้ตรวจเช็กดีดีนี่อาจสิเกิดการสูญเสียได้เลยนะครับ จั่งใดก่อนสิรับชมรับฟังก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะครับงัวแม่ขาวขาว ก็คือเราได้ทำการผสมไปแล้ว แต่ว่ามีอาการคล้ายคล้ายกับงัวกลับสัดนะครับ คือจั่งผสมบ่ติดน่ะนะ ต้องย้อนไปวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะครับ เราได้ทำการผสมงัวไปสามแม่พร้อมกันเลยนะครับ คือก่อนผสมนี่งัวแม่ขาวนี่เขาเป็นสัดก่อนหมู่นะครับ แต่ว่าปกตินี่เขาสิเป็นสัดยาวจักหน่อย เราก็เลยคิดว่าไข่น่าจะบ่ทันตกนะครับ ก็เลยให้หมอผสมพร้อมกัน หลังจากเราผสมวันที่ยี่สิบเก้าพร้อมกันแล้วนะครับ ผ่านมาอีกเดือนสิบนะครับ วันที่สิบห้า งัวแม่ขาวนี่มีอาการคล้ายคล้ายงัวกลับสัดนะครับ อาจสิบ่ชัดเจนแต่ก็บ่งบอกถึงการเป็นสัด เพราะว่ามีน้ำไหลแล้วก็มีการร้อง เราก็เลยสันนิษฐานว่าเขาเป็นสัดนะครับ ก็เลยบอกหมอไว้ยามกลางคืน ที่เราตัดสินใจเอิ้นหมอก็เพราะว่าถ้าเขาผสมบ่ติดหรือว่าเขาเป็นสัดนี่ก็ให้หมอมาซาวเบิ่งไข่ก่อนนะครับ ถ้าบ่ติดก็จะได้ผสมนะ ถ้ามันขึ้นอีหลี แต่ว่ายังบ่ถึงยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ ราวราวสิบห้ามื้อ เราถามหมอ หมอก็บอกว่า เออ
บ่ต้อง
มันอยู่ในข่าย
เออ
กลับสัดได้นะครับ
บ่ต้องเลี้ยงมา
บางคนก็บอกว่างัวมีน้ำไหลนี่ก็บ่ได้บ่งบอกถึงการเป็นสัดตลอด อาจสิผสมติดแล้วก็มีนะครับ ที่มันออกน้ำออกจะใสใสขุ่นขุ่น
กางเกงในก็สิหลุด
แต่นี่มันน้ำมันคือน้ำ น้ำย้อยใส ใสแบบคล้ายคล้ายงัวเป็นสัดนะครับ บวกกับเขามีการดมร้องแหน่จักหน่อย เราก็เลยสันนิษฐานว่าเขาเป็นสัดนะครับ พอหมอเพิ่นมาอัลตราซาวด์ตรวจเบิ่งถุงรังไข่นะครับ ว่าเป็นตาได้ผสมบ่ กลับบ่เจอนะครับ บ่เจอไข่ เพิ่นเลยสันนิษฐานว่าไข่ตกแล้วนะครับ แต่ว่าตามอาการของวัวตัวนี้นะครับ คือเขาจะเป็นสัดโดน แล้วก็ไข่น่าสิตกช้า แต่เทื่อนี้มันแปลก ก็คือวัวมีอาการตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่ง แล้วมาคิดว่าสิมาผสมตอนเช้ามันทันอยู่นะครับ แต่พออัลตราซาวด์เบิ่งแล้วมันบ่เจอ เพิ่นก็เลยคิดว่ามันไข่ตกแล้วนะครับ เราก็เลยปล่อยผ่านนะครับ คันบ่ได้ผสมก็บ่เป็นหยังรอรอบหน้า ก็ปล่อยผ่านมายี่สิบเอ็ดมื้อแล้วก็แล้ว เขาก็บ่ได้มีอาการนะครับ จนผ่านไปเป็นรอบที่สองนะครับ หลังจากมื้อที่ซาวเทื่อแรก แล้วบัดนี้เขาเริ่มมีอาการให้เห็นอีกช่วงหนึ่ง วันที่สามนะครับ เดือนสิบสอง
ขี้หยังก่อนนะ
เราก็เลยนัดหมอมาตอนบ่ายของวันที่สี่นะครับ เพื่อสิได้ผสมนั่นนะ แต่พอเพิ่นหมอเพิ่นมาซาวเบิ่งแล้ว วัวกลับท้องนะครับ เพิ่นตรวจเบิ่งวัวมันท้องได้ประมาณสองเดือนนะครับ
มันใส่หมวก รับตาเขาใส่หมวกให้แล้ว
ก็แสดงว่าวัวผสมติดตั้งแต่รอบวันที่ยี่สิบเก้านะครับ แต่ว่าที่เรามาซาวหลังจากผ่านมารอบหนึ่งที่คิดว่าสิผสมใหม่นั้น บ่เห็นไข่ก็แสดงว่ามันติดแล้ว
ตีหัว
แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นตัววัวเพราะว่ามันซาวมันสิยังบ่ทันได้เห็นนะครับ
ตีหัว
ถ้ายังบ่ครบสี่สิบมื้อห้าสิบมื้อขึ้นจั่งสิซาวจั่งสิเห็นนะครับ
มันเขียวอีหล่ะ
ในท้องที่ผ่านมาสองรอบ เขามีลูกมาแล้วสองตัว เขาก็บ่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่ท้องแล้วก็คือติดท้องก็บ่ได้มีอาการคล้ายคล้ายกับกลับสัดอีก
มันฟิน
ลักษณะแบบนี้ก็บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังนะครับ พี่น้องผู้ใดเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แต่ข้อสังเกตในช่วงที่เขาเป็นสัดนี่ก็มีอยู่นะครับ ก็คือเขาบ่ได้เป็นแบบรุนแรง แล้วก็บ่ได้เป็นโดนนะครับ ก็สิมีร้องมีอยากดมหมู่สักครู่หนึ่งนะครับ บ่ได้เป็นโดน แล้วอีกอย่างจิ๋มของเขาก็บ่ได้บวมหลายนะครับ แต่มันก็แปลกตรงที่มัน มันคายนะครับ มันคายแรง
เฮ้เฮ้
ก็เลยคิดว่าวัวกลับสัดนะครับช่วงนั้น นี่ล่ะครับ ต่อไปเราก็สิได้หมั่นสังเกตระวังไว้นะครับ ครั้งต่อไปคันเราผสมวัวไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาผสมติด แต่เขามีอาการแบบนี้ เราก็สิได้รู้ไว้นะครับ สิได้ให้เพิ่นตรวจเช็กเบิ่งก่อนผสม บ่ซั้นเราสิเกิดการสูญเสียนะครับ ถ้าวัวเขาท้องแล้ว เราบ่ได้ให้หมอมาอัลตราซาวด์เบิ่งนี่ ให้หมอมาล้วงคำแล้วก็ผสมเลยนี่ก็คือแท้งนะครับ สิเสียหายเลยนะครับ งัวสั่วสิผสมติด แต่ตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่โดนคือกันนะครับ สรุปตอนนี้ก็คือท้องอยู่ประมาณสองเดือนนะครับ หลังจากที่คุณหมอเพิ่นอัลตราซาวด์เบิ่ง ในส่วนของน้ำเมือกนี่ มันก็มีที่ ที่แบบว่า เวลาวัวผสมติดแล้วก็มีน้ำออกอยู่เรื่อยเรื่อยนะครับ ที่บางคนก็ว่าน้ำขุ่นก็สิมีสีข้นข้นเหนียวเหนียวแหน่นะครับ แต่ในส่วนของตัวนี้นี่มันคือวัวเป็นสัดเลยนะครับ น้ำก็คือใส ย้อยใสนะครับ
กีโด
ซั้นล่ะครับพี่น้องครับ เอามาเว้าเอามาจากับพี่น้องเพื่อสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายนะครับ
อย่ากวนเขา
เอามาเว้าสู่กันฟัง จั่งใดก็ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเว้าจากับพี่น้องส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ย อีแม่จะได้เก็บขี้ลูกอีก